ช่วงเช็คอินริมทาง
เช็คอินริมทางนะคะกับบ้านเรือนไทยริมคลองมอนสถาปัตยกรรมสวยๆในยุคกรุงรัตนโกสินทร์สถานที่แห่งนี้จะมีความน่าสนใจและเสน่ห์ที่ดึงดูดอย่างไรเดี๋ยววันนี้จะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับเจ้าของบ้านกันค่ะตามมาเลยค่ะ และนี่ก็คือเจ้าของบ้านนะคะที่ดิฉันเล่าให้คุณผู้ชมฟังเมื่อสักครู่นายแพทย์วรวิทย์พัชระเกศสกุลค่ะคุณหมอทำงานเกี่ยวกับทางด้านการแพทย์นึกยังไงคะถึงมาทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวโดยเฉพาะเรือนไทยแบบนี้ค่ะ
เราชอบนะครับโดยความส่วนตัวเนี่ยชอบในความเป็นไทย
ค่ะ
อยากจะนำเสนอความเป็นไทยเนี่ยให้กับทั้งคนไทยและก็คนต่างชาติ ได้รับรู้ว่าความเป็นไทยเนี่ยมันมีความน่าสนใจยังไงนะครับ ทั้งเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรือนไทยของสะสมที่เป็นของ โบราณนะมีประวัติศาสตร์ความเป็นมา
ค่ะ
รวมถึงศิลปะอะไรต่างๆนะครับ ก็เลยตั้งจุดนี้ขึ้นมาเพื่อให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวและเรียนรู้ครับ
ค่ะ
จุดขายที่นี่นะฮะเนื่องจาก
ค่ะ
ตอนตรงนี้เนี่ยที่เราอยู่เนี่ย ถ้าข้างหลังเนี่ยนะมันจะเป็นคลองนะครับ
ค่ะ อืม
เรียกคลองมอญก็เป็นคลองประวัติศาสตร์
ค่ะ
ซึ่งมีที่มาความเป็นไปเป็นมาตั้งแต่สมัย กรุงธนบุรีนะครับ
ค่ะ
รวมถึงเรือนไทยหลังนี้ที่สร้างขึ้นมาเนี่ยเนื่องจากของสะสมที่อยู่ในเรือนทั้งหมดเนี่ยเป็นของที่มีคุณค่าด้วยตัวของเขาเองนะครับ แต่ละชิ้นมีความเป็นมานะครับเป็นมาเป็นไป แล้วก็ การที่เราจะนำเสนอทั้งตัวเรือนทั้งสถานที่ท่องเที่ยว ให้คนที่ สนใจเข้ามาเรียนรู้ด้วยกันเนี่ยผมว่ามันเป็นสิ่งที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยซาบซึ้งถึงความเป็นไทย เดี๋ยวจะพาคุณเอไปชมใน สิ่งที่ จะนำเสนอว่ามันเป็นน่าสนใจยังไงนะครับ
ค่ะ ตรงนี้เป็นอะไรคะ
อันนี้เนี่ยตู้นี้เป็นตู้สะสมเอกสารนะครับ
ค่ะ
แล้วก็หนังสือเก่ารวมถึงรูปภาพที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์นะครับ อย่างเช่น หนังสือสองเล่มนี้เนี่ย เป็นหนังสือส่วนพระองค์ของรัชกาลที่
อืม
6 และรัชกาลที่ 4 นะที่ว่าเป็นหนังสือส่วนพระองค์เพราะว่าข้างในเนี่ยมีตราหรือมีป้ายก็เรียกป้ายบรรณสิทธิ์นะเป็นตัวแสดงว่า
ค่ะ โอ้โฮ ค่ะ
หนังสือเล่มนี้เป็นของพระองค์ท่านจริงๆ อายุคงจะไม่น้อยกว่า600 ปี
โอ้โฮนะคุณหมอยังเก็บเอาไว้เลย
อันนี้เครื่องฉายภาพยนตร์ฮะสมัยโบ้ราณจะฟิล์มเล็กๆเขาเรียกฟิล์มแผ่น
โอ อายุสักประมาณกี่ปีได้แล้วคะสำหรับเครื่องฉายภาพยนตร์
น่าจะไม่ต่ำกว่า 50-60 ปีนะครับค้รับก่อนคุณเอเกิดแน่นอน
โอ
ตำราเรียนแพทย์สมัยยุคแรกเลยนะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นหนังสือของฝรั่งเศสประมาณ100 กว่าปีที่แล้วที่แสดงให้เห็นถึงการอยู่ไฟของผู้หญิงที่คลอดสมัยโบราณ อันนี้เป็นการนำเสนอของ นักเขียนหรือว่าช่างของผู้ทำข่าวของต่างประเทศของฝรั่งเศส ชิ้นที่ไฮไลท์ที่สุดคือชิ้นนี้ครับคือไปรษณียบัตร
สวยนะคะคุณหมอ
นะฮะ อันนี้เนี่ยเป็น
เป็นภาพอะไรคะคุณหมอ
อันนี้เป็นภาพหอยนางรม นะฮะอันนี้คือเป็นตัวหอยนางรมคือถ้าท่านไปที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยท่านจะมีไปรษณียบัตรส่งมา ให้กับ เชื้อพระวงศ์ที่อยู่ในประเทศไทยได้รับรู้รับทราบว่าท่านอยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไปรษณียบัตรอันนี้เนี่ย เขียนไว้ว่า โทรเลข ไม่มีสายถนนแล้ว แล้วก็มีคำว่าจุฬาลงกรณ์นะคุณได้เห็นไหมฮะอันนี้
อืม คือเป็นลายพระหัตถ์ของพระองค์ท่าน
ลายพระหัตถ์ของ พระพุทธเจ้าหลวงนะครับรัชกาลที่5เนี่ย
ค่ะ จะมาที่นี่ยังไงคะมาลำบากมายากไหม
มาทางรถนี่ก็ไม่ยากเหมือนกันฮะ
ค่ะ
เข้าไปในซอยพนิชการธนบุรีนะครับมันจะมี
อืม ค่ะ
ซอยพนิชการธนบุรี28นะครับแล้วก็เข้าไปในซอยเลี้ยวขวานิดนึงก็จะถึงแล้วนะครับ
กลับมาพบกับรายการคนนำทางได้เป็นประจำนะคะทุกๆวันจันทร์ในช่วงเวลา 14:05 น.ทางททบ.5 แห่งนี้ค่ะวันนี้ดิฉันแล้วก็ทีมงานต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ